รถ Toyota Vigo นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับ รถคันนี้มาในเรื่องของเครื่องเดินไม่เต็มสูบนะครับ แล้วก็สตาร์ทติดยากนะครับ ผมตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ พบว่ากำลังอัดรั่วนะครับ น่าจะเกิดจากฝาสูบโก่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังอัดกันนะครับ ว่ากำลังอัดของเครื่องยนต์รั่วนะครับ เป็นยังไงนะครับ อ้าว มาดูกำลังอัดสูบหนึ่งกันนะครับ อ้าว สตาร์ท พอ เราจะเห็นว่ากำลังอัดนะครับ ได้อยู่ประมาณที่ สี่สิบ ปอนด์นะครับ ถือว่าต่ำมากนะครับสำหรับสูบหนึ่งนะครับ เรามาดูสูบสองกันต่อนะครับ อ้าว สตาร์ทเลยครับ อ๋อ เราจะเห็นว่ามาวัดกำลังอัดสูบที่สามต่อเลยนะครับ เอาสตาร์ท อ๋อ กำลังอัดสูบสามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอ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  สูบสี่ได้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับปอนด์นะครับ เราสังเกตน้ำมันเครื่อง ได้นะครับ เราเห็นว่านะครับน้ำมันเครื่องเองนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับเข้าไปผสมนะครับ สีจึงเริ่มเปลี่ยนสภาพนะครับ จากสีเหลืองหรือน้ำตาลไหม้กลายเป็นสีแบบคล้ายๆนม นมนมข้นนะครับ แล้วมีฟองอากาศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนให้เรารู้ว่าฝาสูบโก่งนะครับ ก็ หนึ่งนะครับ ดูได้จากฝาปิดนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ให้มีคราบขาวๆนะครับ เหมือนนมข้นนะครับ นี่ฮะนี่ฮะแล้วก็มีน้ำนะเกาะนะครับ แสดงว่า น้ำผสมน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ดูได้จาก น้ำมันเครื่องนะครับ ที่เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ก็พอจะเป็นพื้นฐานได้นะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับ ฝาสูบโก่งนะครับ สาเหตุก็น่าจะเกิดจากน้ำในเครื่องยนต์นะครับ รั่วออกนอกระบบนะครับ จึงทำให้เครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับ ฝาสูบจึงโก่ง จึงมีน้ำนะครับ เราเห็นว่าเวลาสตาร์ทนะครับ จะมีน้ำนะครับ ออกมานะครับ ในห้องเผาในห้องเผาไหม้นะครับนี่ฮะนะ หรือสังเกตดูนะครับว่าฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมีคราบนะครับ คล้ายๆนมข้นนะครับ เพราะว่าน้ำมันลงลงไปผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้น รถคันนี้วิธีแก้ก็คือต้องทำการนะครับ เปิดฝาสูบแล้วก็ปาดนะครับ ปาดฝาสูบพร้อม